หงแดงยกระดับความสนใจของกาบีเข้ามาเสริมทัพในครั้งนี้ อลิสันพูดถึงชัยชนะในเวมบลีย์พลังงานของหงแดงและก็โฟกัสในศึก FA คัพ แคมเบลเชื่อฟิมิโน่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน อยู่เฉยไม่ไหวแล้ว เทรนต์พูดถึงซาร่าหลังโดนจ้วกฟอร์มสุดย่ำแย่ในช่วงเวลานี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว Liverpool เพิ่มระดับความสนใจกาบีกองกลางบาร์เซโลนาตามการรายงานจากทางสปอร์ต โดยสัญญาของกองกลางวัย 17 ปีรายนี้กับทางอาซูกราน่านั้นมีไปจนถึงช่วงกลางปี 2023 แม้ที่ผ่านมาสโมสรดังจากทางกาตาลันหวังให้การต่อสัญญามิดฟิลด์รายนี้สำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาในครั้งนี้ โดยตามการรายงานจากทางสปอร์ตระบุเลยว่าปัญหาสำคัญในการต่อสัญญาอยู่ที่จำนวนค่าแรง ซึ่งยังไม่ลงตัว เพราะทางสโมสรเสนอตัวเลขที่แตกต่างจากนักเตะที่คาดการณ์กันเอาไว้ ส่งผลให้สื่อชื่อดังของสเปน เผยว่ามีหลายๆสโมสรกำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะ Liverpool ที่เริ่มแสดงความสนใจในทีมชาติแข้งสเปนรายนี้มากขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามการแข่งขันนั้นถือว่าดุเดือดพอสมควร เพราะนอกจากทางหงแดงยังมีบาเยิร์นมิวนิกกับทางเปแอสเชที่ให้ความสนใจในตัวกาบีเช่นเดียวกันนะ แม้ว่าทางนักเตะนั้นต้องการจะลงเล่นในถิ่นแคมป์นูต่อไป แต่หากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้า ก็มีโอกาสที่ทีมอื่นๆจะเข้ามาเจรจา เพราะนักเตะมีค่าสัญญาประมาณ 50 ล้านยูโรในครั้งนี้ อลิสัน เบเกอร์รู้สึกน่าอัศจรรย์ใจ หลังจากโค่นเอาชนะแมนซิตี้ 3-2 ผ่านเข้าชิงเอมิเรตส์ FA คัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และนี่คือการให้สัมภาษณ์นะฮะ กับทาง liverpoolfc.com เจ้าของเสื้อเบอร์หนึ่งของทางหงแดง โดยเขาได้บอกว่าเกี่ยวกับการจบรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์อย่างบ้าคลั่ง โดยทางอลิสันได้บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นนิดหน่อยนะ แต่ทุกคนรู้ดีเรานั้นเล่นกับทีมชั้นยอดที่ไม่เคยแพ้ พวกเขาทำประตูที่ 2 หลังจากนั้นเกมก็กลับมามีลุ้นใน 2-3 นาทีสุดท้าย แต่ผมมีความสุขที่เราทำประตูได้ และก็รักษาความได้เปรียบจากที่เราสร้างขึ้นในเกม และเราก็เข้าชิงชนะเลิศในครั้งนี้ คำถามต่อมา พูดถึงการเริ่มต้นอันน่าทึ่งด้วยการขึ้นนำ3ประตูหน่อยได้ไหม เขาได้บอกว่า เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือปรับปรุงฟอร์มการเล่นในแง่มุมที่เราทำในเกมที่แล้ว และเรานั้นได้ทำเรื่องนี้เรามั่นใจขึ้นนับตั้งแต่จังหวะแรกของเกม บางครั้งเราสามารถคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดเลย เราสร้างสรรค์โอกาสที่ยอดเยี่ยม และเราก็คว้าโอกาสที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ได้ การทำ3ประตูนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกอัศจรรย์ใจ และเราทำได้ ผมคิดว่าเราทำได้ดีตามเป้าหมายที่เรามีในเกมปีนี้ คำถามต่อมาเกี่ยวกับการเพชชิ่งของมาเน่ที่นำมาซึ่งประตูแรกของเขา อลิสซงก็ได้บอกว่าบางครั้งมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะที่จะ press ผมคิดว่าเรานั้นทำเรื่องนี้ได้ดีเป็นอย่างมาก การ pressing ใส่พวกเขาและปิดช่องว่างประตูของพวกเขารอจังหวะสุดท้ายที่สัมผัสบอลอาจจะรอดูทางเลือกแต่ผมมีความสุขที่ซาดิโอสามารถทำประตูนั้นได้มันไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำได้ดีมากในทุกเกมการ pressing ใส่พวกเขาและปิดช่องว่างและผมมีความสุขมากกับเรื่องนี้ คำถามต่อมาเกี่ยวกับพลังงานที่ต้องการจากทาง Liverpool ในการเอาชนะเกมโดยเขาได้บอกว่ามันเป็นวันที่มหัศจรรย์ในการเล่นฟุตบอลและก็ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศบรรยากาศที่กองเชียร์ของเรานั้นสร้างขึ้นที่นี่มันอัศจรรย์เป็นอย่างมากการลงเล่นที่เวมบลีย์กับทางแมนซิตี้คู่แข่งที่ยอดเยี่ยมทุกอย่างที่เราขอจากรอบรองและก็ชัยชนะจากฝั่งเราซึ่งยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ และคำถามสุดท้ายก็ได้บอกว่าเกี่ยวกับการมองไปถึงศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศในเดือนหน้าอลิสซงคนนี้ก็ได้บอกไว้ว่าฟุตบอลเป็นเรื่องแบบนี้เช่นเดียวกันการสร้างความทรงจำและมันยอดเยี่ยมมากเมื่อคุณบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายและเมื่อคุณได้ถ้วยรางวัลมันคือสิ่งที่เราพยายามจะทำทุกวันด้วยการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เรื่องที่ดีที่สุดก็คือเราอยู่ในสนามเพื่อสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ในการสร้างสโมสร Liverpool ให้เก็บชัยชนะเก็บชัยชนะเก็บชัยชนะตลอดเวลาและชนะถ้วยรางวัลทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าของเรา เราโฟกัสมากๆเลยนะกับเรื่องในครั้งนี้ เควิน แคมเบลอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลเชื่อมาว่าโรเบโต ฟิร์มิโนกองหน้าของทาง Liverpool จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยแข้งวัย30 ปีรายนี้ไม่ได้เป็นกองหน้าตัวหลักของทีมในซีซั่นนี้โดยเสียตำแหน่งให้กับทางเทียโกโชต้าบ่อยครั้งและการมาของหลุยส์ ดิอาซก็ยิ่งเป็นปัญหาในการลงสนามเพิ่มเติมโดยซีซั่นนี้ฟิร์มิโนลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 18 เกมและก็เป็นตัวจริงแค่ 9 นัดเท่านั้นแต่ขณะที่สัญญากับทีมเหลือถึงปี 2023 เท่านั้นเองซึ่งทางแคมเบลก็เชื่อมาว่านักเตะนั้นน่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เอาเข้าจริงๆนะผมคิดว่าฟิร์มิโนจะย้ายทีมแม้ว่าผมอยากจะเห็นหน้าเขาอยู่กับทีมต่อไปก็ตามทีเขาไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงของสโมสรใหญ่ที่อื่นได้ Liverpool นั้นจะมีการปรับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ผมคิดจริงๆนะว่าเขาจะย้ายทีมมาเน่และซาร่าต้องการสัญญาฉบับใหม่มันเป็นเรื่องยากมากที่สุดที่สัญญาของพวกเขาหมดนะฮะเมื่อมองจากค่าจ้างที่พวกเขาต้องการมันน่าสนใจที่จะได้เห็นมาว่าใครจะได้เซ็นสัญญาและใครจะไม่ได้เซ็นสัญญาผมไม่คิดว่าฟิร์มิโน่คือความสำคัญระดับแรกอยู่แล้วในครั้งนี้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาคนเก่งของทาง Liverpool ออกมาพูดถึง Mohamed Salah หลังจากที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่โดยทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาคนเก่งของทางหงส์แดงทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาพูดถึง Mohamed Salah ตัวรุกชาวอียิปต์ภายหลังจากที่โดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในช่วงหลังมานี้ ทางนี้ Mohamed Salah นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรต้นสังกัดด้วยการกดไปถึง 28 ประตู โดยที่ 20 ประตูนั้นเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนอีก 8 ลูกยิงได้ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ทว่าผลงานระยะหลังนี้ของเขาดูตกลงไปโดยเป้าสะอาดมาแล้ว 8 นัดติดต่อกัน ทั้งในนามทีมชาติและก็สโมสร ซึ่งล่าสุดทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกมากล่าวว่าการที่เขาถูกวิจารณ์มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นัก บางทีมันอาจจะเป็นเพราะความสำเร็จหรือมาตรฐานที่เขาเคยทำเอาไว้ ตอนนี้เขายังเป็นดาวซัลโวสูงสุดในตอนนี้ เขาแอสซิสต์น้อยกว่าผมแค่ครั้งเดียว และดูกลุ่มบนๆของดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเมื่อเทียบกับผลงาน 5 ปีที่ผ่านมา มันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่นัก ที่จะตำหนิเขาแบบนั้น เพราะเขาต้องการแค่เวลาเท่านั้น ในการกลับคืนสู่มาตรฐานที่สูงขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้ อลิสซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ Liverpool กล่าวถึงความคาดหวังในการคว้า4แชมป์ในรายการนี้ โดยย้ำว่าเขาและก็เพื่อนร่วมทีมขอให้ความสำคัญกับเกมนัดต่อไปก่อนจะดีกว่าไหม ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค โดยหงส์แดงสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบรองชนะเลิศที่ศึก FA คัพนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขามีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ที่ 2 ของซีซั่นนี้ ในขณะที่ยังคงมีลุ้นทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะ อย่างไรก็ตามอลิสซงเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแล้วว่า เขายังไม่คิดไปได้ไกลขนาดนั้น และขอโฟกัสกับเกมที่กำลังจะมาถึงเสียก่อนนะ โดยเขาได้บอกว่าเรานั้นไม่ได้มีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องพวกนี้มากมายนัก ในหัวของเรานั้นมีแต่การโฟกัสที่เกมนัดต่อไป และความท้าทายต่อไปของเราก็คือต้องเจอ แน่นอนว่าเราฝันถึงเรื่องนั้น แต่เราต้องตื่นจากความฝันอยู่กับความเป็นจริง และก็ทำตนเองนั้นให้ติดดินเข้าไว้ เราต้องทำในสิ่งที่กำลังทำในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไป และตอนนี้เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่หวังเอาไว้เมื่อช่วงต้นเริ่มซีซั่นได้แล้ว นั่นคือการไปถึงรอบชิงชนะเลิศ FA คัพให้จงได้ในครั้งนี้ เทียโก อัลคันตาราเชื่อว่าประตูแรกของทางซาดิโอมาเน่ในเกมที่ Liverpool เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 3-2 ในศึกคิกออฟรอบรองชนะเลิศนัดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาบ่งบอกถึงความกระหายในชัยชนะของพวกเขาในเกมนี้ ซึ่งตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค หงส์แดงนั้นสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จจากลูกโหม่งของอิบราฮิมาโกนาเต้และการยิงคนเดียว 2 ประตูของกองหน้าทีมชาติเซเนกัลโดยประตูแรกของเจ้าตัวนั้นมาจากการเข้าชาร์จบอลที่เท้าของแซ็กสเตเฟนนายทวารตัวสำรองของทีมเรือใบสีฟ้าเข้าประตูไป ซึ่งเตียโก้ได้กล่าวถึงฟอร์มการเล่นของมาเน่ซึ่งได้รับรางวัล Man of the Match และเชื่อว่าประตูแรกในเกมที่เขาทำได้นั้นคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความรู้สึกของนักเตะ Liverpool ในเวลานี้ เขาเป็นนักสู้ที่มีเทคนิคเฉพาะตัวมากมาย ซึ่งเขารู้ว่าจะต้องผสมผสานมันยังไง ถึงสามารถทำในสิ่งที่พวกเรานั้นต้องการได้ เขาเหลือเชื่อเป็นอย่างมากเลยนะ ประตูแรกของมาเน่นั้นมันบ่งบอกถึงพวกเรา มันบอกถึงความกระหายของเราเมื่อคุณต้องเพรสเข้าใส่ เหมือนประตูของซาดิโอมาเน่ มันบอกเราเกี่ยวกับนักเตะที่เรามีจากประตูที่ 2 ของซาดิโอ รวมทั้งการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมนั้นด้วย ฟูลแบ็กของเรายังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ผมมีความสุขมากๆเลยนะ กับการได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศที่สุดยอดในสนามที่น่าทึ่งแบบนี้กันอีกครั้ง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ